Traffic Channel TV Online.
นครบาลเปิดปฏิบัติการโค่นอิทธิพลเถื่อนด่านสำโรงจับเพิ่มหนึ่งแก๊งฆ่าตายคอลาย รู้ตัวหัวหน้าแล้ว หลังก่อเหตุอุกอาจไล่ยิงคู่อริกลางถนนลาซาน ขยายผลรวบออม มีหน้าที่ดักรอ ชี้เป้า เมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 พลตำรวจโทสำราญนวลมา ผู้ช่วยผบตร สั่งการพลตำรวจโททิติแสงสว่างผบชนนำทัพเปิดปฏิบัติการโค่นอิทธิพลเถื่อนด่านสำโรง หลังก่อเหตุไล่ยิงคู่อริกลางถนนราซานแบริ่ง โดยนำกำลังกว่า 100 นาย บุกเข้าค้นเซฟเฮาส์ 5 จุด รวบตัวการสำคัญได้ ยึดอาวุธปืน 38 กระบอก กระสุนกว่า 800 นัด พร้อมยุทธภัณฑ์จำนวนมาก ที่น่าตกใจคือมีชาวบ้านมาฟ้องพฤติกรรมสุดกร่างข่มขู่ชาวบ้านในพื้นที่ สั่งห้ามให้ตำรวจดูกล้อง ไม่งั้นจะยกพวกมาเผาบ้าน ล่าสุดขยายผลยังพบว่ากองโจรกลุ่มนี้เป็นหัวเชื้อ คอยเป็น backup ให้กลุ่มช่างกลชื่อดังย่านบรรทัดทอง มีหัวหน้าซุ้มเป็นศิษย์เก่าช่างกลชื่อดัง หัวพันธุรกิจสีเทาพลตำรวจโทสำราญจึงประกาศว่าต้องเอาให้เหี้ยน ล่าสุดเมื่อเวลา 6 นาฬิกาของวันที่ 2 กรกฎาคมพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุวิมลผบตรพลตำรวจเอกธนาชูวงศ์รองผบตรพลตำรวจโทสำราญนวลมา ผู้ช่วยผบตรพลตำรวจโททิติแสงสว่างผบชนพลตำรวจตรีนพสินภูลสวัสดิ์รองผบชนพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผบกสสบชนพลตำรวจตรีวิทยวัฒน์ชินคำผบกน
เป็นบ้านพัก
5พันตำรวจเอกกิติศักดิ์สะทองออย รองผบกสสบชน
จอดรถ
พันตำรวจเอกนพธรจิตมั่น รองผบกน5พันตำรวจเอกอรรถวสิทธิ์ศรีบุญยมานนท์ผกก3บกสสบชน
ฝาก
พันตำรวจเอกศิรวัตรอินทร์ผกกสสบกน
ชอบ
5พันตำรวจเอกสุรพงษ์สุขแย้มผกกสนบางนา พันตำรวจโทเอกภพลิขิตธนาสมบัติ รองผกกสสสนบางนา พันตำรวจโทมาโนชทองแก้ว รองผกกสสบกน 5พันตำรวจโทนิธิปิยพันธ์
ตอนนี้ที่ตรวจ
รองผกกวิเคราะห์ข่าว
รายละเอียดทั้งหมด
บกสสบชน สนธิกำลังร่วมกับเจ้าหน้าที่ชุดสืบนครบาล สอบสวนน5และสนบางนา พร้อมด้วยกำลังพลกว่า 100 นาย เปิดปฏิบัติการโค่นอิทธิพลเถื่อนด่านสำโรง ร่วมกันสืบสวนติดตามจับกลุ่มนายดนัย ขอสงวนนามสกุลหรือออม อายุ 26 ปี ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาพระโขนงที่จอจาน 376/2567 2567 ลงวันที่ 2 กรกฎาคม
ประชาชนหรือชาวบ้านท่านใดนะครับที่
67 ได้ที่คอนโดชื่อดังแห่งหนึ่ง
ข่มขู่
ซอยด่านสำโรง
หรือถูกกดดัน
11 ตำบลสำโรงเหนืออำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
ให้แจ้ง เบาะแสนะครับหรือว่าเดินมาพบ ที่กองบัญชาการตำรวจ
ข้อหาสมคบกันตั้งแต่
หรือผู้บัญชาการขั้น
5 คนขึ้นไป เพื่อกระทำความผิดอย่างใดอย่างหนึ่งรวมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
สำหรับคนที่ มีพฤติการแบบ ส่วนใหญ่แล้ว ในกลุ่มนี้
ร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
ท่านความรุนแรง
อันเป็นความผิดฐานซ่องโจร ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
ตอนนี้2 หมายครับ นี่2 หมายเดี๋ยวจะออกเพิ่มเติม
พยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
พิสูจน์ทราบ
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
บุคคล ให้ชัดเจน ครับ
พาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่ได้รับใบอนุญาตให้มีอาวุธปืนติดตัว
ออนไลน์ฮะ
พาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้าน
10
หรือทางสาธารณะโดยเปิดเผย
แต่ว่ามันต้องพิสูจน์ทราบให้
หรือโดยไม่มีเหตุอันควร
เพราะว่าลักษณะ ของบุคคลที่จะก่อเหตุเนี่ย
ยิงปืนซึ่งใช้ดินระเบิดโดยใช่เหตุในเมืองหมู่บ้านหรือที่ชุมนุมชน
มันมีหน้าที่ การลง กรรมที่แตกต่าง ในรายละเอียดแต่ละขั้นแต่ละตอนมีการรวมตัวกันก่อนที่บ้านใคร
ทะเลาะกันอย่างอื้ออึงในทางสาธารณะ ชักหรือแสดงอาวุธในการวิวาทต่อสู้
หรือว่าไป เสร็จแล้วเนี่ย
พร้อมกันนี้นำหมายค้นศาลบุกทลายเซฟเฮาส์อิทธิพลมืดวัดด่านสำโรง
ไปรวมต่อ ไป นัดกันไปเจอที่ไหน รู้จัก
5 จุดดังนี้
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็มีการรวมตัว
1. บ้านในหมู่ตำบลสำโรงเหนืออำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
และขณะก่อนที่จะลงมือเนี่ย
ตามหมายค้นศาลอาญาที่
วาง หลังจากนั้นเองเนี่ยก็มีการหลังจากเกิดเหตุก็
660/2567 ลงวันที่ 2 กรกฎาคม 67 2.
มีกันที่ ในรายละเอียด
บ้านในหมู่ 6 ตำบลสำโรงเหนืออำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
เป็นรายละเอียด
ตามหมายค้นศาลอาญาที่ขอควาย 661/2567 ลงวันที่ 2 กรกฎาคม 67 3. บ้านในหมู่ 2 ตำบลสำโรงเหนืออำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการตามหมายค้นศาลอาญาที่ 662/2567 ลงวันที่ 2 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 4.
แต่ว่าจะส่งผ่านข้อมูลไปทางกองบัญชาการตำรวจ
คอนโดชื่อดังภายในซอยด่านสำโรง 11 ตำบลสำโรงเหนืออำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการตามหมายค้นศาลอาญาที่ขอควาย
นครภาคหนึ่งนะครับว่าในส่วนเฉพาะของในส่วนพื้นที่เป็นรอยต่อ
663/2567 ลงวันที่ 2 กรกฎาคม 2567 5.
เกี่ยวข้องอะไรหรือไม่แต่ว่า สถาบันไม่เกี่ยว
บ้านในหมู่ 8 ตำบลสำโรงเหนืออำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการตามหมายค้นศาลอาญาที่คอควาย
อันนี้เป็นความเห็น
664/2567 ลงวันที่ 2 กรกฎาคมพุทธศักราช 2567 ผลการตรวจค้นพบ
ในส่วนของเราเนี่ย คดีชีวิตร่างกายเราก็ไปดูว่า เขามี
อาวุธปืน 38 กระบอก
จูงใจในการที่จะลง
กระสุนปืนกว่า 800 นัด เงินสด 127,000 บาท สมุดบัญชีธนาคาร 16 เล่มโฉนดที่ดิน 10 ฉบับ
เดี๋ยว
คู่มือจดทะเบียนรถ 15 เล่ม
เอาประเด็นลงตรงนี้ก่อน ถามว่าถ้ามีบัตรตำรวจในบ่อนก็ไปตรวจสอบเกี่ยวข้องก็ดำเนินคดีไปครับ
โทรศัพท์มือถือ 3เครื่อง รถจักรยานยนต์ต้องสงสัย 6 คันพร้อมอุปกรณ์ส่วนควบ
ก็ออกจากราชการไป ไม่ใช่เป็นสิ่งที่หนักใจเลย
ยุทธภัณฑ์ผิดกฎหมายจำนวนหลายรายการ
แต่เราต้องพิสูจน์ได้ว่าเขาไปเกี่ยวข้องอย่างไร
พฤติการกล่าวคืออิทธิพลเถื่อน
ตอนนี้ก็มีการตั้งคณะกรรมการ
จากเหตุอุกอาจเมื่อเวลา 3:00 ของวันที่
สืบสวนนะไม่ได้ตรวจสอบ
29 มิถุนายนพุทธศักราช 2567 บริเวณสามแยกไฟแดงราซานแบริ่งตัดใหม่
สืบสวนสอบสวนว่าเกี่ยวข้องอย่างไรเกี่ยวข้องอย่างไร มันก็ออกไป คนไม่ดีไม่จำเป็นต้องออกไป
แขวงบางนาใต้ เขตบางนากรุงเทพมหานคร เกิดเหตุกลุ่มชายฉกรรจ์
หาไม่เจอผมไม่เข้าใจตรงนั้น
ยกโขยงขับรถจักรยานยนต์ไล่ล่าก่อนจะจอดยิงและตั้งป้อมยิงใส่รถยนต์โตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีดำแม้จะเป็นระยะกว่า
ว่า
100 เมตร
ฟังดูมันไม่น่าเป็นไปได้เลย
แต่กระสุนพุ่งเข้าศีรษะของนายเจษฎาวิริยะ
มัน ไม่น่าเป็นไปได้ใน
ที่นั่งอยู่ที่นั่งข้างคนขับอย่างแม่นยำ
ว่า ผู้ที่คิดจะ
จนทำให้เสียชีวิต
ชั่วเนี่ยมันเป็นการ
จากนั้น
โดยส่วนตัว
คนขับที่รอดชีวิตพยายามขับหนี
หากจะมีจริง หากมันเป็นแบบนั้นจริง
กระทั่ง ขับปีนเกาะกลางถนนสวนเลนไปอย่างทุรักทุเล
คนที่เขาทำเนี่ยทำโดยส่วน แต่การเ
แต่ขบวนรถจักรยานยนต์กลุ่มคนร้ายยังคงขับติดตามไล่ล่าอย่างต่อเนื่อง
ผมอยากให้พิจารณา
หลังก่อเหตุอุกอาจ พลตำรวจโททิติสั่งการให้พลตำรวจตรีนพสิน พูลสวัสดิ์รองผบชน พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผบกสสบชน และพลตำรวจตรีวิทยวัฒน์ชินคำผบกน5นำกำลังชุดสืบนครบาลกกสสบกน5และสืบสวนสนบางนา ลงพื้นที่ติดตามกลุ่มคนร้าย จนสืบทราบว่าคนร้ายเป็นกลุ่มหัวโจกในพื้นที่ระแวกซอยวัดด่านสำโรง เคยร่วมกันก่อคดีในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการอาทิ ร่วมกันฆ่าผู้อื่น ร่วมกันทำร้ายร่างกาย ร่วมกันปล่อยเงินกู้ ร่วมกันบุกรุก โดยก่อเหตุลักษณะนี้มาไม่ต่ำกว่า 10 คดี ในห้วง1 ปีที่ผ่านมา ซึ่งเดิมกลุ่มคนร้ายมักจะก่อเหตุแต่ในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ แต่คราวนี้มาก่อเหตุเลยเขตแดนจังหวัดสมุทรปราการเพียง 100 เมตร ถือเป็นอำนาจการสืบสวนของนครบาล พลตำรวจโททิติกล่าวว่าการที่กลุ่มคนร้ายจำนวน 23 คนขี่จักรยานยนต์ยั่วยุล่อลวง นายวรเชษฐ์หรือเฮิร์ตและนายเจษดาให้ขับรถยนต์ออกมาจากร้านอาหารก่อนจะมีอีกกลุ่มคอยดักใช้อาวุธปืนยิงเข้าใส่เป็นเหตุให้นายเจษดาเสียชีวิตที่บริเวณสามแยกไฟแดงลาซานแบริ่งตัดใหม่แขวงบางนาใต้เขตบางนากรุงเทพมหานครเมื่อเวลา 3 นาฬิกาของวันที่ 29 มิถุนายนที่ผ่านมาโดยระบุว่า โดยปกติกลุ่มผู้ต้องหาจะอยู่ในพื้นที่รอยต่อสมุทรปราการกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นความรับผิดชอบของตำรวจภูธรภาคหนึ่งและมีประวัติในการก่อเหตุในพื้นที่ตำรวจภูธรภาคหนึ่งมาโดยตลอด แต่ในครั้งนี้เหตุการณ์มาเกิดขึ้นพื้นที่ของตำรวจนครบาลจึงทำให้ช่วงเช้าของวันนี้มีการเปิดปฏิบัติการค้น 5 จุดและตรวจค้นผู้ต้องหาตามหมายจับซึ่งมีทั้งหมด 2 คน จากการสืบตรวจค้นพบอาวุธปืน จำนวนหลายกระบอกเนื่องจากหนึ่งในกลุ่มของผู้ต้องหานั้นชอบสะสมปืนและปืนส่วนใหญ่ก็มีทะเบียนแต่จะต้องตรวจสอบว่าเลขทะเบียนนั้นตรงกับกรมการปกครองหรือไม่ รวมถึงพบรถจักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์ที่ใช้ในการก่อเหตุบางส่วน จากการตรวจค้นครั้งนี้พบหลักฐานเพิ่มเติมซึ่งสามารถขยายผลไปยังกลุ่มผู้ต้องหาที่ยังหลบหนีอยู่ได้ โดยตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบอัตลักษณ์บุคคล และเป็นการยืนยันตัวตนของผู้ต้องหาก่อนที่จะออกหมายจับซึ่งคาดว่าจะมีกว่า 20 คนโดยจะเร่งดำเนินการให้เร็วที่สุดพลตำรวจตรีนพสินเปิดเผยว่าจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดระแวกที่เกิดเหตุทำให้ทราบว่ากลุ่มคนร้ายที่ร่วมกันก่อเหตุมีถึง 23 คนและยังพบเบาะแสว่ากลุ่มคนร้ายกลุ่มนี้เป็นหัวเชื้อผู้อยู่เบื้องหลังการก่อเหตุของกลุ่มนักศึกษาช่างกลชื่อดังใจกลางกรุงในอีกหลายๆคดีและที่เห็นว่าจะต้องใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดเกิดจากเหตุการณ์ระหว่างผู้การจ้อนำกำลังชุดสืบนครบาลลงพื้นที่ไล่กล้องวงจรปิดจนถึงบริเวณภายในซอยแบริ่ง 48/9 ตำบลสำโรงเหนืออำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการพบชาวบ้านในระแวก ต่างมีอาการหวาดผวาอย่างผิดปกติ ไม่กล้าให้ตรวจสอบกล้องวงจรปิด เพราะถูกทนายความของกลุ่มคนร้ายมาข่มขู่ว่า หากให้ตำรวจดูกล้องวงจรปิด จะยกพวกมาเผาบ้าน และชาวบ้านยังแจ้งอีกว่าเหตุที่กลุ่มคนร้ายก่อเหตุซ้ำๆซากๆ พลตำรวจตรีนพสินกล่าวว่า กลุ่มผู้ก่อเหตุสามารถลอยหน้าลอยตาอยู่ได้ เพราะมีทนายเป็นผู้ตามล้างตามเช็ดเรื่องคดีนี้กับกลุ่มคนร้าย เมื่อชุดสืบสวนทราบเรื่องราวจากชาวบ้านในพื้นที่ ก็ตระหนักได้ว่า คราวนี้ไม่ใช่การต่อสู้กับผู้ร้ายทั่วไป และต้องต่อสู้กับอิทธิพลเถื่อน จนช่วงเช้าตรู่นำกำลังชุดสืบนครบาล พยัคฆ์ร้ายเทพนคร กกสส บกน 5 และสน.บางนากว่า 100 นาย เปิดปฏิบัติการโค่นอิทธิพลเถื่อนด่านสำโรง นำหมายค้นศาลบุกทลายเซฟเฮาส์ 5 จุด ก่อนจะรวบตัวการสำคัญได้ หลังจากการจับกุมล่าสุดขยายผลทราบว่า หัวหน้ากลุ่มของคนร้ายชื่อนายเพชร และนายไป ซึ่งทั้งสองเป็นอดีตนักศึกษาช่างกลชื่อดังย่านบรรทัดทอง และยังพัวพันธุรกิจสีเทาอีกด้วย
ในส่วนของพื้นที่ตรงซอยสายด่วนของเราเนี่ย